สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป พระหลวงปู่ภูครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่า รุ่น รุ่นแหวกม่านนะครับ พระสมเด็จหลวงปู่ภูครับ รุ่นแหวกม่านครับ ดูครับ ดูความสวยงามขององค์พระนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับพิมพ์แหวกม่านครับ ครับ เป็นพระสวยนะครับ พระเดิมๆครับ ผมก็ให้ข้อควรสังเกตกับทุกท่านนะครับ คราบรอยเหนอะต่างๆนะครับ ตามพุทธลักษณะขององค์พระครับ เป็นพระที่หาชมได้ยากนะครับ บางคนเขายังไม่รู้เลยนะครับ ว่าพิมพ์นี้เป็นพระอะไรของใคร เอกลักษณ์ของใครเป็นผู้สร้างครับ แต่ผมรู้ครับ ผมสะสมมานานครับ ผมพอเข้าใจได้ครับ นี่เขาเรียกพิมพ์แหวกม่านครับ กับ หลวงปู่ภูครับ โดยประมาณสร้างสองสี่หกกว่าครับหกสองหกสามครับ โดยประมาณนะครับ ดูความคมชัดลึกต่างๆนะครับ ลักษณะของเนื้อขององค์พระของท่านนะครับ มีสองโซนเนื้อนะครับ โซนสีเหลืองกับโซนสีขาวครับ องค์นี้เป็นโซนสีขาวนวลครับ ขาวนวลครับ เป็นพิมพ์ทรงแบกแหวกม่านครับ หรือจะเรียกซุ้มประตูก็ได้นะครับ แล้วแต่จะคนจะเรียกนะครับ เรียกได้สองแบบครับ เอากันอย่างนี้เลยครับ คนก็จะจะเอาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เราพูดตรงไปตรงมาครับ นี่ครับ พุทธศาสนาต้องดูง่ายด้วยให้แม่นนะครับ คราบของของคราบนวลของความแห้งครับ คราบรอยเหนื่อยต่างๆ เห็นไหมครับ ท่านเห็นไหมครับ รอยเหนื่อยนี่ครับ การเหี่ยวย่นเหมือนหนังช้างนะครับ ครับ เขาเรียกคราบเหนื่อยนะครับ คนโบราณอย่างผมครับ คนรุ่นเก่าครับ อายุแปดสิบแล้วครับ แปดสิบจะเต็มแล้วครับ จะย่างแปดสิบเอ็ดด้วยซ้ำครับ ดูและชมครับ เป็นพิมพ์เข่าบวงนะครับ แหวกม่านเข่าบวง หรือจะเป็นซุ้มประตูก็ได้นะครับ เรียกได้สองแบบครับ เป็นพระของหลวงปู่ภูครับ วัดอินทรวิหารครับ ครับ ครับ หลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารครับ ที่มีพระนอนองค์ใหญ่ๆนะครับนี่คือหลวงเป็นพระของท่านครับ ท่านได้ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ บางคนไม่รู้ก็มั่วซั่วแหละครับ เป็นพระองค์นั้นองค์นี้ครับ แต่เรารู้ครับ เรารู้เป็นคนเก็บมา มาตั้งแต่ดั้งเดิมครับ ท่านต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ ความแห้งคาบความเหนื่อยของความ คาบ ดิน ไอ้พวกเนื้อผงสีขาวครับคราบเหนอะท่านเห็นไหมครับ รอยเหนอะต่างๆนี่ครับ ถ้าไม่มีเลิกเลยนะครับหลวงปู่ภูครับ การยุบย่นย่อก็ต้องดูเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ มันจะไม่ตึงเนียดแข็งแข็งกระด้างนะครับ เหมือนพระเก๊ที่ทำทั่วไปนะครับ มันกระด้างครับ พิมพ์ก็ไม่ชัดครับ มันต้องถอดพิมพ์ไปครับ มันถอดไม่ได้หรอกครับเนื้อผงครับ ถอดได้เป็นบางส่วนเท่านั้นครับชมนะครับ ฟังอย่างมีสตินะครับ ใช้ปัญญาในการพิจารณาให้ละเอียดนะครับท่านจึงจะได้พระแท้ครับ ดูครับ นี่ครับเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ภูนะครับวัดอินทรวิหารครับ ครับ ท่านหลวงปู่ภูท่านอายุยืนนะครับร้อยกว่าครับ ร้อยปีร้อยปีกว่าร้อยกว่าปีครับ ดูครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจและชมไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่มันซ่อนเอาไว้อยู่ในใต้ผมใต้ เสือนี่เยอะแล้วครับ ท่านต้องเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองครับนี่พระหลวงปู่ภูนะครับจำให้แม่นๆครับ ครับ จำให้แม่นๆครับ จำและจำพิมพ์ทรงด้วยครับดูเอกลักษณ์ความความแห้งความ ของผงเนื้อผงครับ ร้อยกว่าปีครับมันต้องมีความแห้งครับ ความแห้งครับไม่กระด้างนะครับหนึกนุ่มครับ ดูและชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ใครอยากชมองค์จริงมาชมได้นะครับ ดูที่แจงแช่นตึกแดงครับ พระผมทุกองค์ที่ลงมาลงในคลิปนี้ครับ เป็นพระส่วนตัวผมนะครับ เป็นพระที่ผมสะสมมาดั้งเดิมครับ ผมไม่ต้องไปยืมใครมาหรอกครับเอาของใครมาถ่ายทำครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ไม่ใช่มีพระองค์เดียวร่อนไปคนนั้นคนนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ ท่านต้องศึกษาและเรียนรู้ครับ ใช้สติปัญญาเลยครับพิจารณาครับ ชมฟังครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามก่อนนะครับ ถ้าไม่จะให้ปล่อยวางไว้นะครับ อยากชมองค์จริงก็เชิญนะครับ หรือที่จังชั่นตึกแดงครับ เขตสวนจตุจักรครับ เปิดทุกวันครับ ร้านบารมีอาจารย์โลพระเครื่องครับ ครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ เนี่ยครับอย่างนี้ใครมีเอามาลงครับ เป็นหลวงปู่ภูแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่บิดเบือนครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจแล้วชมไปด้วยกันครับ นี่ครับสวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับสวยชัดๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ ครับนี่ครับ เห็นไหมครับคราบหลวงปู่ภูครับ ลักษณะของความแห้งมันจะเหมือนกันเกือบทุกองค์ครับคล้ายคลึงกันครับนี่ครับเนื้อเก่าครับ จะเป็นเนื้อบางขุนพรหมหักหรือวัดพับที่แตกหัก หรือพระท่านที่ทำไว้ไม่สำเร็จเอามาตำใส่รวมก็ไม่ทราบได้นะครับ ท่านต้องไปหาข้อมูลเองด้วยครับเป็นองค์ประกอบของท่านด้วยนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ท่านต้องดูความแห้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับความนวลครับ เห็นไหมครับรอยยุบครับรอยย่นครับ ครับเขาเรียกคราบเหนอะครับคนโบราณอย่างผมนี่สมัยก่อนนี่ผมเรียกกันครับว่าคราบเหนอะครับ ครับคราบเหนอะนี่นะครับผมเป็นคนพูดเป็น จะเป็นคนที่เท่าไหร่ท่านไปฟังเอานะครับ หาดูครับมีใครพูดอย่างผมบ้างครับ คราบเหนอะนี่ต้องมีความสำคัญนะครับ ครับเนื้อเก่าที่ผสมในองค์พระท่านก็ต้องดูเลยครับมีนะครับ จะเป็นบางขุนพรหมหรือวัดพระหรือเป็นพระอะไรก็ท่านลงไปหาดู ท่านเอามาตำและบดใส่ครับ เพื่อให้พระของท่านมีความเข้มขลังยิ่งขึ้นครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ นี่ครับความแห้งครับ คราบมวลสารต่างๆฉันจะไม่เป็นสีเดียวขาวๆนะครับ ท่านจะด่างๆดำๆนะครับข้างในครับผสมอะไรบ้างท่านลองไปค้นหา หาประวัติเองด้วยนะครับพิจารณาครับถ้าความเหนื่อย ความแห้งความเหนื่อยความเก่ามีนี่ มันก็จบแล้วครับจบที่เราครับ ครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามานะครับ เพราะสตอรี่มันเยอะนะครับ เอาพระเก๊ๆมาลงครับ บางคนนะครับ ผมก็ไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะครับนี่ครับท่านต้องดูเองครับต้องพิจารณาเองครับ ถ้าได้เรียนศึกษาเรียนรู้ และคิดของผมแล้วเปรียบเทียบได้ครับท่านจะพอเข้าใจได้ตัวตัวตัวท่านเองครับ ผมไม่ต้องพูดครับว่าพระผมแท้หรือเก๊ครับ พระทุกองค์ที่ผมนำมาผ่านการกลั่นกรองมาแล้วว่า หยุดดูตัวส่วนตัวผมนะครับว่าแท้แน่นอนผมจึงกล้าเอามาลงครับ ครับไม่ได้มาลงเพื่อสร้างสตอรี่อย่างเดียวนะครับเอามาเพื่อเป็นประโยชน์ให้เป็นข้อควรสังเกตกับทุกท่านครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจด้วยครับฟังให้เข้าใจด้วยนะครับ ครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ แต่ใช่ท่านก็มาเล่นตามผมครับเล่นตามกันไปครับ มาชมด้านข้างกันครับ นี่ครับเห็นไหมครับ การตัดขอบครับ นี่ครับ ที่ตัดบนมันก็คมครับ พอลงล่างมันก็สุดลงก็ต้องกดแรงครับ มันจะจึงเกิดปฏิกิริยายุบย่นย่อตามตามส่วนนี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมถ่ายไปให้รอบองค์พระเลยครับ ให้ท่านได้พิจารณาอย่างละเอียดครับ และท่านจะเข้าใจได้ด้วยตัวท่านเองครับ ครับ ไม่ต้องผมไม่ต้องยกเมฆหรอกครับ ท่านก็คงจะพอมีสติและปัญญาในการพิจารณาบ้างแล้วครับ ทุกท่านทุกคนครับ พิจารณานะครับ ให้ละเอียดครับ พระเนี่ยเป็นพระที่ค่อนค่อนข้างจะมีราคานะครับ ครับ อย่าได้ตกเป็นเหยื่อครับ ฟังสตอรี่ต่างๆเนี่ยท่านต้องฟังแล้วฟังหูไว้หูหูนะครับ ของผมก็ฟังหูไว้หูนะครับ ไม่ต้องฟังผมอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมสักทีเดียวครับ เชื่อในที่องค์พระนี่ครับ แท้ไม่แท้มันแท้ที่องค์พระครับ ไม่ได้แท้ที่คำพูดของผมนะครับ ของใครก็ช่างครับ ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสติครับ ก่อนจ่ายสตางค์นะครับ สวยไหมครับ คมไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ จากชั้นตึกแดงครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ <coughs> ขออภัยครับ กดติดตามด้วยนะครับ เจี๊ยบ อุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ